สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณแฟนกลับมาจากทำงานแล้วค่ะ แกคิดว่ายายเพ็ญล็อกประตู กดออดแล้วก็ตะโกนเสียงดังค่ะ ไม่ใช่ทะเลาะกันนะคะ
Det er ikke låst.
Nei, jeg veit det, du veit, den har satt hardt. Det satt hardt. Hei, jenta mi!
Hei. Tok så lang tid.
Hæ?
Jeg tenkte de er framme om noen minutter.
Noen minutter?
Ja, fordi du sa jo var i Bragerøya.
Nei, Sandvika.
Var det? Jeg hørte sa Bragerøya.
Lysaker, så er det kanskje det til og med. Jeg var hjemme om en halvtime, sa jeg.
Å ja, så forte jeg meg å lage mat. Jeg får så ikke mat blir.
Å ja, det er derfor jeg lurte på, for jeg sier jeg er hjemme om en halvtime, sa jeg.
Ja, jeg tenkte kanskje mat blir kald.
Ah.
แกมาจากที่ทำงานและเปิดประตูไม่ออกค่ะ แกคิดว่ายายเพ็ญล็อกประตูเพราะว่ามันแน่นค่ะ ยายเพ็ญทำอาหารไว้ตั้งนาน แกไม่มาสักที รอตั้งนาน ยายเพ็ญก็เลยต้องอุ่นค่ะ
Pennen.
Ja.
Hei, jenta mi. Ja. Fungerer.
Mm, jeg trodde du var i Bragerøya, så jeg kan sette deg, jeg skal ta med mat. Mm. Mm.
Fungerer.
Har du lyst på rødvin?
Ja takk.
Og synet?
Ja, jeg har det, egentlig.
Ja.
Det var godt det, jenta mi.
Ja.
เสียดายนะคะ เราไม่ได้พูดไทยด้วยกัน
Så.
เพื่อนๆฟังไม่ออก ยายเพ็ญก็เลยพยายามที่จะ
Og ikke noe?
พูดเป็นภาษาไทยบ้างค่ะ
Litt eier
เผื่อจะได้รู้เรื่องค่ะเพื่อนๆ
Klokka fem, en kjeks.
Åh.
En banan. Ikke noe mer.
Du må spise noe.
Det er litt travelt, men det har vært en god dag, egentlig.
God dag, man travel.
Hæ?
Ja, det har gått bra med jobben, da.
Ja, og så var det noen kunder han som jeg ikke skal jobbe med for.
วันนี้แกบอ กว่าแกไม่ได้ ทานอะไร เลยค่ะ
Jeg gruer meg litt til han.
เพราะ ว่างานเยอะที่แกคุยน่ะ
Ja.
แกคุยเรื่อง งานให้ยายเพ็ญฟัง
Det er greit, det. Det er greit, det.
ค่ะ
Ja.
Jeg gruer meg litt til.
Hvorfor det?
Det er noe mas.
ปกติมาถึงแกไม่ค่อยพูดเรื่องงานนะ
Hva mas?
คะนอกจากยายเพ็ญจะถาม
Ja, det var da vi skal begynne å jobbe i Tønsberg.
แต่วัน นี้แก
Det kommer at vi skal begynne å jobbe i Tønsberg.
พูดเรื่องงานให้ยายเพ็ญฟังค่ะว่าแกจะทำงานที่ใหม่ค่ะ
Når da?
Etter påske.
อีกไม่นานนี้แหละค่ะ
Ja.
Og så
Ja. For nå nylig, før ferie.
Mm.
Før ferie, for å si det sånn. Det er nå.
ทำสปาเกตตี้มีหลายแบบค่ะ ก่อนที่ยายเพ็ญจะทำ ยายเพ็ญก็โทรไปถามแก หรือว่าส่งข้อความไปถามแกว่าจะทำสปาเกตตี้สไตล์ยายเพ็ญค่ะ แกก็บอกโอเค เดี๋ยวคอยชมนะคะว่าแกจะทานยังไง ชอบไหม แกเป็นผู้ชายแล้วก็ทำงานทั้งวัน แล้วแกไม่ได้ทานอะไรเลย ยายเพ็ญก็เลยให้แกจานใหญ่ค่ะ ส่วนจานเล็กของยายเพ็ญค่ะ ปกติแล้วแกจะทานไม่หมดค่ะ เพราะว่าแกจะทานน้อยกว่ายายเพ็ญบ่อยครั้งเลยค่ะ ยายเพ็ญเอาอาหารให้แกเยอะมากเลย ครั้งนี้
Oi, mye mat kom til jeg
แล้วก็คิดว่ามันคงเยอะไปค่ะเพื่อนๆ
ikke.
แก ทานไม่หมด
Mye for deg.
ยายเพ็ญก็เลยเอามาใส่ในจานเล็กบ้างค่ะ
Mye. Nei.
ทุกครั้งที่แกทานไม่หมด ยายเพ็ญก็จะต้องทานอาหารแกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายเพ็ญไม่อยากจะทิ้งค่ะ
Mye for deg, men ikke for meg, nei.
Mm.
For meg så er alltid alt er bra.
ไม่มีอะไรประดับข้างบนค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็เลยเอาใบหอมแห้งที่มีอยู่ในตู้เอามาใส่ จะได้น่าทานค่ะ
Ja.
เป็นสีเขียว มองแล้วชวนทานมากค่ะ มีสีมีสันเพิ่มนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะ แหมสบายจังเลยนั่งกระดิกเท้ารออาหาร มาถึงก็มานั่งโซฟาเลยค่ะวันนี้ แล้วก็ดูทีวีแกดูฟุตบอลนะคะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็มีหน้าที่เป็นแม่บ้านดูแลคุณพ่อบ้านเป็นอย่างดีค่ะ
På siden her. Kan igjen. Eller min herren.
พอเอาอาหารไปประเคนแกก็ไม่ทานทันทีทันใดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแกใจเย็นมากค่ะ นั่งกระดิกเท้า
Lite glass vin til deg.
ดูทีวีจนกว่ายายเพ็ญจะมานั่ง ค่ะ
Du er så snill mot meg.
ยายเพ็ญก็ถามว่าจะดื่มอะไร ยายเพ็ญก็ได้ไปซื้อไวน์แดงมาให้แกค่ะ
Thomas glass.
เพราะว่าแกชอบไวน์แดงของฝรั่งเศสกับอเมริกันค่ะ ถ้ายายเพ็ญซื้ออย่างอื่นมันไม่ค่อยจะอร่อย พอซื้อของอเมริกันแกชอบค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็ชอบ ยายเพ็ญก็เลยไปเอามาให้แกค่ะเพื่อนๆ มาเลยค่ะ มาค่ะ มาแล้วค่ะ เครื่องดื่มที่ฟังนะคะ พอแกชิมและแกก็บอกว่าดีอร่อย นึกถึงพี่สาวที่เสียไปนะคะ ที่เป็นมะเร็ง แกบอกว่าไม่ใช่ไวน์แดงนะ นั่นคือยาฟอกเลือด แล้วก็น้ำปานะ ให้เรียกว่าน้ำปานะ ยายเพ็ญก็เลยตามค่ะเพื่อนๆ ตลกมากเลยค่ะ คิดถึงแกค่ะ ยายเพ็ญก็มานั่ง พอมานั่งแล้วแกก็ เริ่มค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเริ่มทานพร้อมกัน แกมักจะรอยายเพ็ญอย่างนี้แหละค่ะ แกไม่ยอมทานก่อนค่ะเพื่อนๆ
Norge.
แกดูทีวีไปด้วยและเสียงทีวีมันก็เลยดังค่ะเพื่อนๆ
Jobb-Norge.
เพราะว่ายายเพ็ญพูดกลบเสียงทีวีค่ะ แกดูฟุตบอลทันทีทันใดที่มาเลยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญบอกว่ายายเพ็ญตั้งกล้องไว้บนโต๊ะแล้วแกก็มองค่ะเพื่อนๆ แกไม่รู้ว่ายายเพ็ญถ่ายแก <laughs> เราคุยกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญก็ยกมากล้องค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมยายเพ็ญนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ชมค่ะ
Litt chili.
Ja. Fordi du er jo chilikonge. Verre enn meg. มาค่ะเพื่อนๆทานสปาเกตตี้ด้วยกันค่ะ <laughs> มาไม่กล้ายินโชว์ออกค่ะ อายเกค่ะ เดี๋ยวปิดกล้อง
Mm.
<laughs> เดี๋ยวยายเพชรปิดกล้องนะคะเพื่อนๆพอหอมปากหอมคอค่ะ เกดูฟุตบอลไปด้วยค่ะเพื่อนๆ คุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ คลิปสั้นค่ะเพื่อนๆ ทักทายทักทายเฉยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีโชคดีค่ะ ทักทายเฉยๆค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทักทายค่ะ
ตอนนี้ก็ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
Her er du som velger denne.
ต่อด้วยไอศครีมคนละอันค่ะเพื่อนๆ
Å ja.
แล้วก็คุยกันตามภาษาตายายค่ะ ไม่มีลูกไม่มีหลาน ชีวิตก็มีแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ชีวิตบ้านๆเรียบง่ายตามภาษาตายายค่ะ
กินไอศครีมค่ะเพื่อนๆ ไอศครีม ไอศครีม
Bra.
ฮะ
ยายเพ็ญต้อง
Se på din pappa
หัวเราะเลยค่ะเพื่อนๆ อดขำไม่ได้ พอแกมองไม่เห็นกล้องตั้งอยู่บนโต๊ะ แกขี้แมวท้อง สังเกตดูนะคะ ตอนแรกแกก็ปล่อยตามปกติ พอแกมองเห็นกล้องแล้วก็เห็นพุงแก แกแขมวท้อง
Du ser på
ท้องยุบทันทีทันใดเลย
Rir.
อืมว่า
ค่ะ ย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะ แกคงหายใจไม่สะดวก แกก็ปล่อยตามสบายอีกค่ะเพื่อนๆ
โชคดีค่ะ
Safety grab.
วันนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายค่ะเพื่อนๆ ถ่ายเล่นๆทักทายเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอันมีค่ามานั่งดูยายเพ็ญกับคุณแฟนค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆจงโชคดีทุกคนค่ะ
Stor. Her er litt stor.
อืม Nei, borte nå.
กลัวแกหายใจไม่ ทั่วท้องเลยบอกให้แกหายใจตามสบายค่ะเพื่อนๆ
Du må puste.
ยายเพ็ญบอกให้แกหายใจตามปกติ แกก็หัวเราะฮิฮิ
คุยกันเพื่อนๆแกดูทีวีค่ะ